นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ สามารถค้นพบสารเซซามีนจากงาดำที่สามารถรักษาทั้งโรคมะเร็ง โรคสมองแล้วก็โรคข้อเสื่อมได้เป็นครั้งแรกของโลกเลยค่ะ
สารเซซามีนที่อยู่ในงาดำนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะช่วยรักษาโรคมะเร็งได้
โรคมะเร็งนะครับเริ่มมีความหวังในการรักษาแล้วนะครับหลังจากที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้ไขความลับจากสารสกัดในเมล็ดงา สามารถช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองนะครับที่ถูกทำลายรวมทั้งยับยั้งเซลล์มะเร็งได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก
ได้มีการไปค้นพบสารสกัดเซซามินในงาดำ มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบฮะและลดการลุกลามของโรคร้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วก็ปวดข้ออักเสบกระดูกพรุนตับอักเสบปอดอักเสบมะเร็งโรคติดเชื้อ H1N1
การค้นพบสารเซซามินในงาดำซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นผลงานของนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับซึ่งการค้นพบในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากถือเป็นการพัฒนาเป็นอีกก้าวของวงการแพทย์ไทยและที่สำคัญนี่เป็นครั้งแรกของโลกนะครับเพราะว่าสารเซซามินที่พบนั้นจะไปยับยั้งเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์จากการถูกทำลายหรือพูดง่ายๆว่ามีโอกาสที่จะใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยครับ
มาบุกถึงห้องแลบภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเขามีงานวิจัยที่โด่งดังไปทั่วโลกค่ะเป็นสารสกัดจากงาดำต้านมะเร็งได้
นักวิจัยมช.เจ๋งค้นพบวิธีรักษาและยับยั้งโรคกระดูกพรุนข้อเสื่อมได้เป็นครั้งแรกของโลกโดยใช้สารเซซามีนในเมล็ดงาดำ
นักวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยสามารถค้นพบวิธีการที่จะยับยั้งเรื่องของข้อเสื่อมกระดูกพรุนได้แล้ว โดยที่ไม่ใช้ยาด้วยนะคะ แล้วก็ได้ผลเนี่ยเทียบเท่ากับยาในต่างประเทศเลยค่ะ
สารเซซามีนในเมล็ดงาที่นักวิจัยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พบว่า มันสามารถที่จะยับยั้งเซลล์มะเร็งได้และยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ต่อสู้กับเซลล์ร้ายได้ด้วย น้องแพงสาววัย 21 ปีคนนี้เคยป่วยด้วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อ 2 ปีก่อนซึ่งรักษาตามขั้นตอนด้วยเคมีบำบัดหรือคีโมที่เน้นการทำลายเซลล์มะเร็งซึ่งมีผลข้างเคียงมากมายแต่แพงกินสารสกัดจากเมล็ดงาควบคู่ไปด้วยช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งอีกทางหนึ่งและช่วยให้ร่างกายเธอฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วจนตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว
อย่างที่เราเห็นผลเห็นคนอื่นที่รักษาใช่ไหมคะ ก็คือจะมีสักกี่คนที่จะแบบ จะใช้ชีวิตได้ปกติแบบหนูเนาะค่ะก็คือ หนูก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่กินเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอกินแล้วอ่ะมันก็โอเคมันดีค่ะ
ครั้งนี้ทดลองนำสารที่เซลล์มะเร็งผลิตขึ้นฉีดเข้าไปในไข่ที่ฟักตัวอ่อนอายุ1 สัปดาห์ซึ่งเหมือนสิ่งมีชีวิตพบว่ามีการสร้างเส้นเลือดขึ้นมามากมายแต่เมื่อฉีดสารเซซามินเข้าไป จึงพบความลับที่สารเซซามีนสู้กับมะเร็งได้เป็นครั้งแรกของโลก นักวิจัยท่านนี้อธิบายว่าเซลล์มะเร็งเมื่อแบ่งตัวและขยายใหญ่ขึ้นจะกระตุ้นให้สร้างหลอดเลือดใหม่เพื่อดูดอาหารไปเลี้ยงก้อนมะเร็งพร้อมกับแบ่งเซลล์ผ่านหลอดเลือดและเนื้อเยื่อไปยังอวัยวะอื่นจนมะเร็งกระจายไปทั่วร่างกายซึ่งสารเซซามีนจากงาจะช่วยไม่ให้เซลล์มะเร็งสร้างหลอดเลือดใหม่ทำให้ไม่สามารถดูดอาหารได้จนต้องฝ่อไปและถูกร่างกายกำจัดในที่สุด งานวิจัยนี้มีการจดสิทธิบัตรแล้วทั้งในและต่างประเทศรวมทั้งผลิตสารสกัดจากงาในเชิงพาณิชย์ซึ่งอย่างพบว่าช่วยฟื้นฟูระบบสมองที่ถูกทำลายได้ด้วยมีผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นหรือหายขาดจากการกินสารสกัดจากงามากมายกลายเป็นสิ่งที่นักวิจัยท่านนี้ภูมิใจที่สุดที่ช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ดีขึ้น
นี่เป็นการยอมรับกันในระดับโลกเพราะว่ามีการจดสิทธิบัตรโดยคนไทยเป็นผู้วิจัยค้นพบนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกมีการนำเมล็ดงาดำไปผลิตเป็นแคปซูลในรูปแบบของอาหารเสริมแล้วก็วางขายที่นี่มีคนที่ทดลองซื้อไปรับประทานนะฮะซึ่งมีทั้งผู้ป่วยที่เป็น โรคสมองโรคมะเร็งแล้วก็ผู้ป่วยโรคสมองบางรายเนี่ยแพทย์ก็ระบุว่ากระบวนการรักษานั้นสิ้นสุดไปแล้ว เพราะผู้ป่วยกลายเป็นอัมพาตไม่สามารถฟื้นฟูเซลล์สมองที่ตายแล้วให้กลับมาได้ก็ให้กลับไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านแต่เมื่อผู้ป่วยเนี่ยทานสารสกัดจากเมล็ดงาดำควบคู่กับยารักษา ผ่านไป6เดือนปรากฏร่างกายมีการฟื้นฟูสภาพสามารถที่จะพูดคุยขยับร่างกายได้คือดีขึ้น
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทีเดียวเป็นผลงานของคนไทยด้วย นี่นะครับสารเซซามินในงาดำ
การค้นพบครั้งนี้ได้ต่อยอดจากการฟื้นฟูเรื่องของเซลล์สมองและรักษาโรคมะเร็งที่ได้สกัดสารเซซามีนออกมาจากเมล็ดงาดำซึ่งสารเซซามีนนี้สามารถที่จะนำไปรักษาโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดีและมีผลการทดลองซึ่งได้ผลอย่างชัดเจนมาแล้ว